สวัสดีตอนบ่ายนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชม เสือพาป้ายนะฮะ อากาศร้อนระอุเนาะนะครับ ดูนะเปลวแดดคุณผู้ชมโอ้โห อ่ะนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะจะไปอัปเดตนะฮะ สองจุดเนาะนะฮะ จุดแรกก็ นะการทำห้องน้ำนะครับผมนะครับ ดอกไม้สวยจังนะฮะ ดอกไม้บานหลังฝนตกโอ้ ช่อนี้ยาวมากเลย งามนะฮะ ไปดูนะครับ พี่ๆนะฮะทีมช่างนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็หยุดไปหนึ่งวันนะฮะเพราะว่ามีงานบุญใหญ่นะครับ ที่หมู่บ้านนะครับตามที่เราได้ไป ร่วมบุญโรงทานกันนะฮะ ตอนนี้ก็ ก่อผนังนะฮะ ห้องน้ำ นะฮะทั้งสิบห้องนะเรียบร้อยนะฮะ จากนี้ก็จะเป็นการฉาบนะครับ ความสูงนะของ ด้านข้างเนี่ย สองจุดห้า เมตรนะครับผมนะ ส่วนด้านในนี่ก็สองเมตรนะสองเมตรคือน่าจะระดับประตูนะฮะ จะเห็นว่านะพื้นที่ตรงกลางนะจะกว้างมากนะครับ ซึ่งนะตามที่ป้าเล่าให้ฟังก็จะมี นะการตกแต่งนะข้างในให้เกิดความสวยงามนะ จุดนี้ด้านข้างประตูเนี่ยนะก็จะมี นะตกแต่งกระถางนะต้นไม้เนาะนะครับ ตรงจุดนู้นก็จะมีกระจกเนาะนะฮะเพราะว่าเป็นห้องน้ำผู้หญิงก็จะต้องมีกระจกนะฮะ ก็ถือว่าทีมช่างนะทำงานเร็วมากนะคุณผู้ชม ยกโป้งให้เลยนะฮะรวดเร็วนะฮะ ป้า ดอกกุหลาบยามบ่ายนะฮะ ตอนนี้การรื้อร้านกาแฟนะก็ คืบหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ นะงานใหญ่นะฮะเป็น งานหนักในช่วงนี้เลยนะครับเพราะว่า นะทีมช่างนะลุงเสือกับบ่าวมืดเนี่ยจะต้อง นะใช้อุปกรณ์นะฮะ ตัดทางนะครับ ตัดเหล็ก นะก็คาดว่านะ หลังจากนะการรื้อแล้วคงจะนะได้นำนะ ของไปใช้นะงานต่อเนาะนะครับเห็น นะป้านะจะเอาส่วนที่เป็นหลังคานี่แหละนะครับไปต่อ ต่อเติมเนาะนะทำอ่า คอกวัวนะครับ ให้กับบุญเหลือบุญรอดนะคุณผู้ชมนะเพราะมีหลายท่านคอมเมนต์มาว่า มันดูแคบเกินไปนิดนึงนะฮะดูดูแคบเกินไปนะครับ มันต้องมีพื้นที่นะที่มากกว่านี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจำเป็นจะต้องนะมีจุดนะที่จะนำนะมูลวัวนะฮะ แยกออกมาจากนะบริเวณที่เขานอนนะฮะ เพื่อนะ ไม่ให้มันมีความชื้นนะครับ ถ้าพูดง่ายๆคือมีส่วนที่ ต้องจุดตากนะตากขี้วัวนะฮะ นะก่อนที่จะนำไปใช้งานเนี่ยขี้วัวจะต้องนะ แห้งซะก่อนนะ ไม่สามารถนะ นำขี้วัวนะครับตอนเปียกเนี่ยนะฮะไปใช้งานได้นะมันจะมีกำมะถันนะที่ นะทำให้นะ ต้นไม้นะครับได้ นะได้รับความเสียหายนะอาจจะนะ ตุยนะฮะต้นไม้อาจจะนะตุยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ นะต้องนะมีจุดพักมูลวัวก่อนนะฮะ นะคาดว่าเมื่อนะรื้อนะร้านกาแฟตรงจุดนี้ออกนะฮะ ก็จะทำให้เห็น นะ พื้นที่นะบริเวณด้านหน้าลานหลวงปู่เนี่ยนะกว้าง นะ ยิ่งขึ้นนะครับผม นะแล้วก็มาลุ้นกันต่อนะว่าจุดนี้เนี่ยจะปล่อยไว้แบบนี้นะให้มันโล่งกว้างๆไปเลยนะหรือว่าจะมีการนะปรับภูมิทัศน์ นะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมนะ เอฟ ซี ที่ชมคลิปนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะนะครับ อากาศร้อนระอุจริงๆนะวันนี้นะครับ เมื่อกี้ลุงเสือก็บอกว่านะการรื้อร้านกาแฟเนี่ยนะไม่ นะไม่สามารถที่จะทำนะให้เสร็จนะภายในวันนี้ได้เนาะนะครับ อากาศมันร้อนเกินไปเนาะนะครับ การทำงานก็จะนะทำให้มีอุปสรรคล่าช้าอยู่แล้วเนาะนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการ ตัดทางเนี่ยนะฮะ ฮะ <laughs> แว่นติดผม ก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะสนับสนุนนะฮะให้กำลังใจนะฮะโดยการติดด่านนะครับรวมถึง นะผลิตภัณฑ์นะจากบริษัทมโนโฮมทรัพย์จำกัดนะฮะท่านสนใจอยากจะนะ นะรับประทานนะอาหารทะเลนะอาหารทะเลแห้ง นะปลาริวกิวนะปลาหมึก นะหรือกุ้งแห้งเนาะนะฮะหนึ่งเก้าเก้าส่งฟรีนะปลายทางไม่มีบวกเพิ่มเนาะนะฮะ แค่หนึ่งชิ้นก็ส่งให้แล้วนะครับผมนะ นะหรือสนใจผลิตภัณฑ์อื่นๆเนาะนะกาแฟ คอลลาเจนนะครับ ครีมครีมกันแดดเซรั่ม นะสบู่ฮันนี่โซฟนะฮะ ก็สนับสนุนนะฮะติดต่อผ่านแอดมินได้เลยนะฮะ หรือผ่าน YouTube ทุกคนทุกช่องนะครับ
มันอยากอยู่ตรงนั้นก่อน เออ เออเออเออ อืม